ว้าว ในที่สุดผมก็ได้เจ้าตัวซิกเก้มาแล้วนะครับ และนอกจากนี้ยังได้เจ้าตัวนินจาลมมาด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอัปเดตปัจจุบันมีอะไรบ้าง และที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอนี้เราจะเปิดสมุดม่วงที่สะสมกันมา สิบสาม เล่ม มาดูกันว่าผมจะได้หิน skill สีส้มเม็ดแรกไปหรือไม่ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Lost centuria นะครับผมก็สำหรับอัปเดตปัจจุบันนะ Lost centuria ตอนนี้ก็มีเจ้าตัวฮีโร่นะครับผมหรือว่า monster ที่เข้ามาใหม่เนี่ยสองตัวนั่นก็คือเจ้าตัวซิกเก้นะครับผมและก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมคือเจ้านินจาธาตุลมนั่นเองเนี่ยผมได้หิน skill ม่วงมาแล้วด้วยนะหิน skill ม่วงนี่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเอาเดี๋ยวจะลองเอามาเล่นกันนะเอาละซึ่งเจ้าตัวสองตัวใหม่เนี่ยนะครับก็เป็นตัวที่แบบไอ้แนะนำให้สะสมกันนะครับเรามาดูที่กิจกรรมมันก่อนนะตอนนี้มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วก็ Lost centuria นะครับก็ใกล้ที่จะเป็นช่วงที่เข้าสู่การแข่งขันอ่าอ่าเป็นการแข่งขันระดับโลกแล้วนะครับก็อยากให้คอยติดตามกันด้วยนะตอนนี้มีกิจกรรมต้อนรับฮาโลวีนนะครับผมก็ต้องเล่น arena เนี่ยนะครับผมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งครั้งและครั้งที่สองเล่น arena สองครั้งแล้วก็สามครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะสะสมเจ้าตัวฟักทองเนี่ยนะครับในการที่จะไปซื้อของในร้านได้เลยนะครับผมแล้วก็มีถึงสมุดม่วงเลยทีเดียวนะครับผมก็โอ้โหเป็นสมุดม่วงก็ขอให้ได้การ์ดสีทองแล้วกันนะทุกคนนะนี่แล้วก็นอกจากนี้นะครับมีตั๋วเลือก monster ในตำนานด้วยนะอันนี้ถือว่าแบบไอ้เป็นของสำคัญและล้ำค่ามากๆเลยนะครับ นี่ครับผมแล้วก็เนี่ยมันก็จะมีอีกอีกอันนึงครับตอนนี้มันจะเข้าใกล้สู่ World Championship ที่เล่าให้ฟังนะเพื่อนๆสามารถที่จะมา login เรื่อยๆแล้วก็รับรางวัลสูงสุดเนี่ยเป็นหิน skill ระดับตำนานฟรีเลยนะครับอันนี้เป็นโอกาสที่ผมจะได้หินส้มครั้งแรกในในชีวิตผมละแต่ว่าผมอยากได้ตอนหินม่วงมาครั้งนี้มากกว่าไม่รู้จะได้ไหมเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะครับก็อันนี้ก็เป็นการแบบเล่นเก็บแต้มนะครับผมทำการกวาดล้างนะครับเจ้าตัว เจ้าตัวนักล่าค่าหัวประมาณนี้นะครับเนี่ยแล้วก็เนี่ยครับผมก็จะมีกิจกรรมแจ้งเตือนอทายผลด้วยนะครับในการแข่งขันนะก็อย่าลืมไปทายผลกัน นะครับ นี่ครับก็ การศึก ศึกการต่อสู้ World Championship นะครับผมจะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับผมเวลาบ่ายสามโมงก็อย่าลืมมาติดตามกันนะฮะอันนี้คือแบบว่าโอ้จะมีผู้เล่นที่แบบแข็งแกร่งหลายๆคนมาแข่งกันเลยนะมีมาร์คคิงมีอะไรพวกพวกนี้ด้วยนะครับนี่ฮะเนี่ยครับมาร์คคิงก็อตโซนะครับแล้วก็คิงโอลาฟนะครับมังกี้ดีลูฟี่นะครับไซเฟอร์เกรดแฮปปี้แล้วก็อ่าปาร์คบายยังบูนะครับเนี่ยคือแบบอ่าอย่างมาร์คคิงเงี้ยเมื่อคราวที่แล้วเขาก็แบบโชว์ลีลาการเล่นเกมพลิกอะไรตามสถานการณ์ได้ค่อนข้างที่จะเจ๋งมากเลยนะครับเดี๋ยวเราก็เนี่ยก็จะมีกิจกรรมทายผลก็อย่าลืมไปทายกันนะครับเนี่ยมาร์คคิงสูงสุดเลยแบบเครดิตรอบนี้ค่อนข้างดีมากนะครับเอาละก็เตรียมตัวให้พร้อมนะเดี๋ยวเรามาเปิด scroll สีม่วงกันนะครับโอ้โหแบบผม ดองมานานมาก ก็เลยคิดว่ารอบนี้แหละมันจะต้องเป็นโอกาสของผมอย่างเป็นแน่แท้เลยนะครับเนี่ยแล้วใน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 หน้า summon นะครับ ตอนนี้สามารถ summon เนี่ยเจ้าตัวซิเก้แล้วมีโอกาสที่จะได้ลุ้นรับเจ้าหิน skill ม่วงอ่าหิน skill สีส้มของซิเก้ได้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครได้ก็โชคดีมากเพราะซิเก้มันสามารถที่จะแบบใช้อะไรนะถ้าไม่ตาย Sword of Supreme Sky Wolf นะครับผมก็ แรงมากทีเดียว เอาละมาดูกันนะ summon คัมภีร์โบราณผมเปิดทีละใบแล้วกันเนาะผมไม่เชื่อในห้าใบนะครับเดี๋ยวมันจะเปลือง <laughs> เดี๋ยวเปิดห้าใบแล้วเดี๋ยวผลออกมาแล้วลองจากใบแรกก็สีม่วงไปแล้วนะครับผมอ้าย ให้พี่ดีๆบ้างเถอะขอร้องละ โอ้ม่วงใบที่หนึ่งนะครับไปนี่นี่ครับสีส้มใบแรกถ้าเป็นสีส้มเนี่ยมันจะได้แบบคูณหนึ่งกับคูณสองอันนี้ถือว่าสีส้มไม่ถือว่าผมว่าอ่าเท่าทุนแล้วกันนะครับ ชูแวบได้ตัวอะไรมาโอ้เจ้ามาเอเลนอร์นะฮะ เอาเถอะ เอาก็ได้ ถือว่าไม่แย่นะฮะตัวนี้ก็เอาไว้ up skill นะครับ ไปต่อเลยเพื่อนเออนั่นแหละม่วงไปสิ <laughs> โอ้ย มาอีกสักม่วงตึม อย่าม่วงเยอะสิได้ไหมสแกลับนะครับอืมมา ต่อ ยังม่วงอยู่อีก <laughs> โอ้ย สิบกว่าใบสิบกว่าใบที่ฉันเฝ้ารอเธอ โอ้โหดองมาเยอะเลยเนี่ยลาพิสนะครับ อึ๊บปวด ปึ้งเออมาม่วงเข้าไป ไอ้ขอหิน skill บ้างสิมันออกยากอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ โซเฟียนะครับ ปึ๊บไอ้เอาแบบโอ้โหเอา background สีอื่นบ้างก็ได้นะปกติแล้วก็คือว่าเราสามารถที่จะเห็นแบบไอ้การ์ดที่มันจะออกเป็นการ์ดอะไรอะครับเลยได้จากอ่าเจ้าตัว background สีของมันนะครับ ปึ๊บไปนี่ครับได้หิน skill มาหนึ่งอันอ่ะมา เอาของซิเก้ก็ได้ไปปึ้งสีเขียวนะครับซ้ำด้วยอันนี้ก็จะเป็น copper <laughs> อ้าย เจ็บปวดแต่ใกล้แล้วนะหมายถึงหมายถึงว่าการ์ดการ์ด skill นี้แบบว่าใกล้สะสมแต้มได้ครบอ่าหนึ่งพันแต้มจะได้แบบซื้อการ์ดม่วงที่ไม่ซ้ำได้นะครับ สแกนหลับอีกแล้ว ผมมันออกยากมากเลยอะ อีกหกใบเออสีส้มนั่นแหละโอเคการ์ดสีส้มนะครับ ถ้าเป็นสีส้มคูณสองได้ก็จะดีนะขอแบบพวกคิเมล่าอะไรคิเมล่าผมใช้เยอะมากเลยนะครับราคาอะไรเงี้ยนะ ราคาไหมไม่ใช่นะแพนด้านะครับตัวปุ๊กปุ๊กเลยตัวปุ้มปุ้ยเหมือนกันนะครับ ปึ๊บนี่มัวหลงนะฮะ ได้มาใบหนึ่งนะครับไม่แย่ไม่แย่นะไปต่อไป เออสีม่วงเข้าไปหิน skill ส้มมันจะยากเย็นอะไรขนาดนั้นน่ะ ตั้งแต่ผมเล่นมานี่ผมยังไม่เคยได้หิน skill ส้มใส่ ไอ ดี ผมเลยแม้แต่ใบเดียวนะครับ ถ้ามันได้ก็คงจะดีจะได้เล่นแบบลองเล่นสนุกสนุกอะไรเงี้ยเออนั่นละเอ้ยอันนี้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 ขอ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 สีส้ม สีส้มส้มไหม ส้มม่วงนะฮะโอเคไม่ซ้ำนะได้ของไอ้เจ้าตัวบอมนะครับผม ซีบรอต้าโหกว่าหิน skill จะออกมาแต่ละอันได้นี่ก็ยากแล้วนะ นี่ยังจะต้องแบบมาโอ้โห โอ้ย ได้ซีบรอต้ามาเดี๋ยวต้องลองใช้นะ สีม่วงนี่คือแบบว่ามันตอนมันตายแล้วมันจะวิ่งไประเบิดศัตรูใช่ไหม เออ สีม่วงอีกแล้ว โอ้โห ม่วงแหลกลานเลยทีเดียว โอ้ no จะม่วงอะไรเยอะขนาดนี้ โอ้ย ลาพิสนะฮะ สงสัยว่าต้องอัพลาพิสแล้วมั้งเนี่ย เออ ม่วงหมดเลย ได้หิน skill สีม่วงมาหนึ่งอัน โอ้ย สิบสามเล่มที่สะสมมา เออ ได้ลาพิสนะครับ เดี๋ยวลาพิสก็คงเป็นตัวที่อีกตัวนึงที่ได้ใช้แน่ๆเลยเนี่ยนะ เอาละครับ ก็เนี่ยครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับเอ่อ สำหรับการเปิด สมุดในรอบนี้นะครับ ก็คิดว่า ก็เตรียมเตรียมเตรียมตัวรับชมนะครับผมการแข่งขันได้นะครับ ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะรับรองว่ามันหยดย้อยแน่ๆ แล้วก็น่าจะมีพวกโค้ดและของรางวัลแจกในงานด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย